ติงนางนางตังนิ่งช่างเอ่ยพูดจริงๆไม่ลอ ก็เพราะรักจึงบอกออกมาจากหัวใจ เกิดมาเป็นหนุ่มร้อนรุ่มยังไม่เคยรักใคร อยากจะบอกความในแต่มันก็ไม่ค่อยกล้า
ติงนางนางตังนิงชะเอ๋ยที่รักจริงถึงย่อ พี่ไม่ใช่มากอกมากอกก็ว่าสามตะกร้า ถึงเซอถึงเซอก็รักเธอตลอดเวลา อยากจะชวนเธอมา พูดภาษาเดียวกัน
รักจริงๆให้ติงนังติงนังติงนังทีที จำได้ไหมคนดีคำนี้ที่เราเข้าใจกัน ถึงมันไม่มีความหมายแปลไม่ได้ก็ไม่สำคัญ เป็นภาษาสวรรค์ที่สองเรานั้นนะรู้กันก็พอ
ติงนางนางตังนิงชะเอ๋ยไม่รักจริงไม่กล้า เดือนสี่ปีหน้าปีหน้าพี่ก็จะมาขอ ถึงไม่รวยเท่าไรแต่หัวใจมันบอกไม่ต้องรอ วันนั้นละนอละนอพี่จะขอติงนาง
เอาสโลเลยเย้ สัญลักษณ์นิ้วโป้งกระดิกครับมา อีกครั้งครับอ้าว
รักจริงๆให้ติงนัง ติงนังติงนังที่ จำได้ไหมคนดีคำนี้ที่เราเข้าใจกัน ถึงมันไม่มีความหมายแปลไม่ได้ก็ไม่สำคัญ เป็นภาษาสวรรค์ที่สองเรานั้นรู้กันก็พอ
ติงนางนางอะตังนิ่งช่างเอ่ยไม่รักจริงไม่กล้า เดือนสี่ปีหน้า ปีหน้าพี่ก็จะมาขอ ถึงไม่รู้เท่าไร หัวใจมันบอกไม่ต้องรอ วันนั้นละนอละนอพี่จะขอ ติงนาง เย้
และศิลปินคนต่อไปที่เราจะไปดูกัน ถือเป็นนักร้องที่อยู่ในวงการมายาวนานไม่แพ้กัน ถ้าพร้อมแล้วเราไปพบกับพาเมล่าเบลเดน
สวัสดีค่ะ ลูกน้ำพาเมล่าบาวเดนค่ะ
สวยเหมือนเดิมเลยอะ
เธอผมบอกว่าไม่มีใครไม่รู้จักหรอกเพราะเธอทำงานมาแทบครบทุกอย่างในวงการนี้แล้ว
อยู่นานเกินไป
ใช่ไหมก็ไม่ว่าจะเป็นเริ่มจากเป็นนักแสดงก่อนป่ะ
ใช่แล้วเป็นนางแบบก่อนค่ะ
นางแบบก่อนใช่ใช่ตอนนั้นเป็นนางแบบแบบนางแบบเด็กๆ
ใช่ค่ะ ก็โฆษณาขนมนมเนยอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็มีถ่ายแบบแฟชั่นน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะแล้วก็ก้าวมาเป็นนักแสดง
ค่ะใช่ ใช่ค่ะ
ก็อยู่ช่อง3เรานี่แหละ
ใช่ค่ะ จากนั้นก็คือมาออกอัลบั้มชุดแรกคือชุดทอร์นาโด
ทอร์นาโดก็เลยเป็นที่มาของ
ค่ะ
สะโพกทอร์นาโด
สะโพกทอร์นาโด
ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไม
ก็เป็นคนเอวอย่างนี้ไงเอวลงมาแล้วก็สะโพกใหญ่
อ๋อ สมัยนั้นเนาะ
ใช่
อ๋อตอนนี้มันอาจจะตรงๆหน่อยนะคะก็อาจจะ
เดินสายทุกวันไหมคะ
ก็ เรื่อยๆเลยค่ะ เรื่อยๆเลย
เห็นบอกว่าตอนแรกไม่เคยรู้สึกตัวเองเลยว่าตัวเองดังแต่พอเดินสายไปเรื่อยๆทัวร์คอนเสิร์ตบางครั้งถึงรู้เลย
ค่ะ ค่ะเพราะว่าคือคนดูอะทำไมเขาร้องเพลงเราได้ล่ะเขาฟังเพลงเราใช่ไหมคือเราไม่เคยไปไหนอะค่ะเราอยู่บ้านแล้วก็ไปทำงานอยู่บ้านแล้วก็ไปทำงาน แต่ทุกครั้งที่เราไปทำงานเป็นคอนเสิร์ตเราเห็นคนดูที่เขามากันแล้วเขาร้องเพลงเราได้น้องดีใจมากเราก็รู้สึกว่าเอ้ยอ๋อโอเค แสดงว่าเพลงมันก็ประมาณนึงเนาะเขาถึงร้องกันได้น้องก็ดีใจมาก
ใจมากเห็นบอกว่าตอนไปทัวร์ต่างประเทศประเทศอะไรนะคะ
ใช่ค่ะ เยอรมันค่ะ
เยอรมันเนี่ยเห็นบอกว่าถึงขั้นร้องไห้เลย
ใช่ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
พาสปอร์ตหาย
นี่พาสปอร์ตหาย
คือเมื่อปี 2016 ที่ผ่านมามันก็ค่อนข้างนานแล้วกับเพลงโบแดงแสลงใจออกปี 2001 ใช่ไหมก็ 15 ปีผ่านไป แล้วเราก็ไม่ได้เดินสายต่างประเทศนาน พอไปถึงปรากฏว่า เขามากันเยอะแล้วเขาก็ช่วยกันร้องเพลงนี้ เพลงที่เราคิดว่าเขาคงลืมไปแล้วอะค่ะ เราตื้นตันอะแล้วเขาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองไกลมาก แล้วเขาต้อนรับเราขนาดนี้น้ำดีใจมากคือก็คือร้องไห้แล้ว ก็คือเกเรก็คือไม่ร้องเพลงปล่อยคนดูร้องไป
โธ
โกงค่าตัว
โบแดงแสลงแต่ใครจะไม่ร้องละเพลงนี้ดังจะตาย ใช่ไหมเอ้าไหนๆเมื่อกี้พูดถึงโบแดงแสลงใจแล้วอยากร้องกับใครให้เลือกเลย
ไม่คิดมากเลยค่ะพี่
ปกติเราจะระบุให้
จริงเหรอคะ
วันนี้อยากร้องกับใคร
ให้น้ำเลือกได้เลยใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
น้ำไม่คิดมากเลยค่ะพี่โน่น้ำเลือกอยู่คนเดียวเลยเป็นคนที่โตมาด้วยกันเลยค่ะคนนี้
ใครครับ อ้าว
โตไม่น่าใช่เราไม่น่าใช่เรา
วัยรุ่นยุค 90 คุณตั๊กสิริพรค่ะ
โอ้โหมาเลยมาเลยมาเลย
นี่ฝาแฝดน้ำเลยนะนี่คนนี้
โอ้โห
เพราะหนูดังพร้อมกัน
สมัยก่อนมีคนทักผิดทักถูก
ทักใช่ค่ะสมัยนี้ก็ยังมีค่ะยังมีทักผิดทักถูก
โอ้โหนี่ไม่น่าเชื่อเลยนะครับอ้าวเดี๋ยววันนี้ได้ปะทะกันบนเวทีแห่งนี้
เพราะตอนที่หนูออกเทปด้วยกันนะก็คือดังมาพร้อมกันแล้วตัดผมทรงเดียวกันด้วย
ใช่ใช่ตัดผมสั้นใช่ไหมตอนนั้น
ใช่ แล้วก็คนก็จะทักเราผิดทักเราถูกก็จะทักตั๊กเป็นพาเมล่าทักพาเมล่าเป็นตั๊ก
แล้วสะโพกก็แบบเดียวกันด้วย
หุ่นเดียวกันหุ่นเดียวกัน
หุ่นใกล้ๆ
เดี๋ยวคนจะไม่ช่วยนะคะเฮ้ยน้ำหันหลังหน่อยลูก 1 2 3
ครับผม
ฝากคุณพ่อ
มาฟังกันเลยดีกว่าก็เป็นบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์เหมือนกันนะวันนี้คุณตั๊กกับคุณพาเมล่าร้องเพลงด้วยกันในเพลงโบแดงแสลงใจฟังเลยครับ